ดีมคิด
วิน
อ่าน่ารัก
วินลงไปหาเขาไหม
ถ่ายรูปไหม
เอาอาหารให้เขาไหม
น่ารักจังเลยอ่ะ
ดูดิ
แต่น้องเขาไม่หันหน้ามาเลย
เดี๋ยวไปดูชื่อเขาก่อน เขาชื่ออะไรเขาคือลาเหรอเขาคือลาใช่ไหมอย่างเงี้ย
โอ้น้องน้องก็อ้วน
วิน
โอ้ยรักสัตว์จังเลยอ่ะ
วินอย่ากวนเขานะลูก วินไปนั่งข้างเขาไป วินไปนั่งข้างเขาไป หันหน้าออกมาด้วย
พี่เป็นหันหน้ามาหันหน้ามา
เขาไม่ทำอะไรเขาเป็นลา
เขาคือลาใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
อันนู้นน่ะอันนี้ก็ลา
วินไปดูตัวนู้นปะเดินไปดูตัวนู้นปะ
โพนี่ปะ
ตัวนั้นน่าจะม้านะตัวนี้มันหูใหญ่ๆเนี่ยเป็นลา
เออนี่มีขนข้างบนไง
ใช่ไหมตัวนี้ม้าโพนี่ใช่ไหม
โพนี่
เขากินอะไรเปล่า
กินฟาง
วินวิน
เอาไหม
มาเล่นกับหมาเร็ว ตัวนี้น้องหมา
ให้พี่วินถ่ายก่อน
วินวินไม่กลัวเหรอ
พี่วินอย่าไปหลังมาพี่วินเดี๋ยวโดนยิง
เขากินข้าวอยู่ วินให้ให้แม่ให้แม่เกียรติถ่ายก่อน
นั่น นี่ตาดูตาเร็ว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 ถ่ายรูปกันนี่
น้องน้องม้าแคะน้องม้าแคะ แล้วก็น้องลาลาน่ารักดีเนาะหูมันน่ารักอะ
มันคืออะไร
ลาปะอียอ
เอียว ร้องไห้คิดถึงแม่ลูกจ้าแม่
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ